ใส่เสื้อผมหน่อยดิ
ไม่เอา
มองหาก่อน
ให้กูเลยปะเนี่ย
ให้
โอเค
ถ้าให้เขาจะใส่นะครับถ้าไม่ให้เขาไม่ใส่ ป๋ามาป๋ามาก่อน
จะเข้าไปนะ
ฮะ
ทำอะไรกันอะ
แพ็คเสื้อ
แพ็คเสื้อ
หัวใจดวงนี้
<coughs> ป๋ามาแล้ว ป๋ามาเอาเสื้อครับก็เดี๋ยวชี้แจงต่อนะครับ วันที่9สิงหาคมที่ถึงนี้นะครับผมนะครับจะเป็นคอนเสิร์ตของทีมงานบ้านบารมีนะครับในชื่อคอนเสิร์ตบารมีโชว์นะครับผมนะครับศิลปินลิเกทุกคนไปกันทั้งหมดนะครับและแดนเซอร์ชุดใหญ่ backup วงอย่างดีนะครับผมนะครับในวันที่9สิงหาคมจัดที่กรุงเทพมหานครนะครับแต่เดี๋ยวสถานที่จะที่ไหนพรุ่งนี้